เชิญนั่ง พวกคุณทั้งหมดชอบลูกสาวผม และผม จะเป็นคนเลือก
อนุญาตค่ะ
ข้อที่ 1 68,756 คูณ 3.5 บวก square root 652 หารด้วย 63.5 เท่ากับ ข้อที่ 2มันคือตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวอะไรครับ
ตุ๊กแกที่อยู่ข้างหลังคุณ ไม่มีหรอกผมล้อเล่น เชิญกินอาหารว่างก่อน
คุณพ่อนี่เป็นคนมีอารมณ์ขันเหมือนกันนะครับเนี่ย
จริงๆแล้วผมเป็นคนตลก
นะ ล่ะฮะ ปล่อยยุง
คุณจะทำอะไร อย่านะ
ยังไงนะฮะ
ไม่มีมารยาท สรุป ผมขอเลือก คนที่สี่
อะไรวะ
งงไหม
เหมือนคุณจะมีคำถาม
ทำไมพ่อคุณถึงเลือกผม
พ่อไม่ได้เป็นคนเลือก ปู่บอกว่า คุณไม่มีอาการวิงเวียนศีรษะ คุณมีบุคลิกภาพที่ดี เพราะคุณหยดเซียงเพียวอิ๊วไว้ที่ข้อนิ้วของคุณ
แก้วิงเวียนศีรษะ
แก้เคล็ดขัดยอก แก้แมลงสัตว์กัดต่อย แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
คุณใช้มันแค่ขวดเดียว
ที่สำคัญ หลานกำลังจะได้แต่งงานกับผู้ชาย ที่ในอนาคตเขาจะดูแลตระกูลเราให้ปลอดภัยจากเชื้อรา
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะสมุนไพรที่เป็นส่วนผสมของเซียงเพียวอิ๊วปลอดภัย และได้มาตรฐานสากล GMP PICS
คนที่ฉลาด ก็คือคนที่รู้ และเลือก ในสิ่งที่ดีที่สุด
ขวดเดียวจบเซียงเพียวอิ๊ว มีแบบลูกกลิ้งด้วย มีแบบสูตรเย็นด้วย มีขายที่เซเว่นและร้านขายยาทั่วไปด้วย